大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ老师เนย 老师เนยจะพานักเรียนไปเรียนภาษาจีน ในบทเรียนเรื่องของผลไม้นั่นเอง ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ 老师จะสอนเกี่ยวกับการใช้ประโยค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ เราก็มาเรียนประโยคของบทเรียนเรื่องผลไม้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มกันที่ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถาม เราอยากจะถามเขาว่าเธอกินอะไร คุณกินอะไร ภาษาจีนเราก็จะพูดได้ว่า你吃什么你吃什么คุณกินอะไร เธอกินอะไรนั่นเองค่ะ เรามาดูทีละคำนะคะคำว่าหนีแปลว่าคุณคำว่า吃แปลว่ากินคำว่า什么แปลว่าอะไร เราก็ถามได้ตรงตัวเลยค่ะ你吃什么คุณกินอะไร ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูประโยคคำถามอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือถามโดยเปลี่ยนรูปแบบประธานค่ะ ไม่เอาคำว่าหนีแล้ว แต่จะเป็นคำว่าครูแทนครู ภาษาจีนก็คือเหล่าซือใช่ไหมคะเราซือถ้าเราพูดว่าครูกินอะไร ภาษาจีนจะพูดได้ว่า老师吃什么老师吃什么ก็คือครูกินอะไร ก็คือเปลี่ยนจากประธานอันนี้ค่ะ เป็นจากหนีเป็นเหล่าซือค่ะ เรามาดูประโยคคำถามอีกอันนึงนะคะ เขาถามว่าแม่กินอะไรแม่กินอะไร เราก็เปลี่ยนประธานใช่ไหมคะ จากหนีเป็นแม่แม่ เราใช้คำว่ามาม่ามาม่าแปลว่าแม่เราถามว่าแม่กินอะไรก็จะพูดได้ว่า妈妈吃什么妈妈吃什么ก็คือแม่กินอะไรนั่นเอง เรามาดูประโยคคำถามอีกอันนึงนะคะเราจะถามว่าย่าดื่มอะไรเรามีคำเพิ่มใหม่คำว่าคือใช่ไหมคะคืออันนี้แปลว่าดื่มนะคะ เมื่อกี้กินเราใช้คำว่าซื้อซื้อแปลว่ากินคือแปลว่าดื่มเราถามว่าย่าดื่มอะไร ภาษาจีนเราก็พูดได้ว่า奶奶奶奶喝什么奶奶喝什么ก็คือย่าดื่มอะไร ค่ะคราวนี้เรามาดูวิธีการตอบคำถามบ้างนะคะประโยคที่เราจะไว้ตอบคำถามถ้าเกิดมีคนถามว่า你吃什么你吃什么คุณกินอะไร เราตอนนั้นเรากินแตงโมอยู่เราอยากจะตอบว่าฉันกินแตงโมภาษาจีนเราพูดได้ว่า我吃西瓜我吃西瓜ก็คือฉันกินแตงโมนั่นเอง เราเปลี่ยนจากคำว่าหนีใช่ไหมคะประธานคือคำว่าหนี ก็เปลี่ยนให้เป็นหัวก็คือตัวเราฉัน ชื่อกินซีกว่าก็คือแตงโม เราเปลี่ยนจากคำว่า什么ที่แปลว่าอะไรใช่ไหมคะให้มาเป็นคำว่าซีกว่าแปลว่าแตงโมก็พูดว่า我吃西瓜ก็คือฉันกินแตงโมนั่นเอง เรามาดูประโยคคำตอบ อีกอย่างนึงนะคะเขาถามว่า老师吃什么老师吃什么ถามว่าครูกินอะไรคราวนี้ครูกำลังกินทุเรียนอยู่เรากินทุเรียนอยู่ครูกินทุเรียนใช่ไหมคะเราก็จะพูดได้ว่า老师吃榴莲老师吃榴莲ก็คือครูกินทุเรียนอยู่นั่นเองเปลี่ยนจากคำว่า什么ให้เป็นผลไม้ที่เรากำลังกินอยู่หรือสิ่งที่เรากินอยู่ก็คือคำว่า榴莲นั่นเอง เรามาดูการตอบอีกอันนึงนะคะเขาถามว่า妈妈吃什么เขาถามว่า妈妈吃什么แม่กินอะไร คราวนี้เราบอกว่าแม่กิน มะละกอใช่ไหมคะเราก็จะพูดได้ว่า妈妈吃木瓜妈妈吃木瓜ก็คือแม่กินมะละกอ เรามาดูประโยคคำตอบ แบบสุดท้ายนะคะคราวนี้เราจะไม่ใช้คำว่า吃ที่แปลว่ากินแต่เราจะเป็นคำว่า喝ที่แปลว่าดื่มคำว่า喝เราจะใช้กัน กับเครื่องดื่มทุกชนิดเลยคืออย่างเช่นในบทเรียนนี้เราเรียนที่เป็นเครื่องดื่มมีอะไรบ้างคะมีฉาก็คือชากับอันนี้ก็คือคำว่าฉี ที่แปลว่าน้ำใช่ไหมคะคราวนี้เราบอกเขาถามว่า ย่า ดื่มอะไร奶奶喝什么奶奶喝什么ถามว่าย่าดื่มอะไรคราวนี้เราบอกว่าย่าเนี่ยดื่มชาย่าดื่มชาภาษาจีนเราก็จะพูดได้ว่า奶奶喝茶奶奶喝茶คราวนี้นะคะเราจะให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะเขาถามว่า你吃什么你吃什么นักเรียนจะตอบได้ว่าอะไรดีคะจากรูปภาพนี้ เราก็จะตอบได้ว่า我吃菠萝我吃菠萝ก็คือฉันกินสับปะรดนั่นเอง ประโยคนี้ดูรูปภาพเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกล้วย เขาถามว่าป้าปะ吃什么ป้าปะ吃什么ถามว่าพ่อกินอะไร เราจะตอบได้ว่าอะไรดีคะเด็กๆ เราก็ตอบได้ว่าป้าปะ吃香蕉爸爸吃香蕉ก็คือพ่อกินกล้วยนั่นเอง ต่อมานะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพเหมือนเดิมค่ะเขาถามว่า妈妈吃什么妈妈吃什么ถามว่าแม่กินอะไรจากในรูปเขากินอะไรคะ กินมะม่วงเพราะฉะนั้นเราบอกว่าแม่กินมะม่วงภาษาจีนจะพูดได้ว่าอะไรคะ พูดได้ว่า妈妈吃芒果ต่อมาค่ะ เป็นประโยคสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะเขาถามว่า哥哥喝什么哥哥喝什么ก็คือพี่ชายดื่มอะไรพี่ชายดื่มอะไร จากในรูปเขาดื่มอะไรคะ ดื่มชาเราบอกว่าพี่ชายดื่มชา ภาษาจีนจะพูดได้ว่าอะไรคะ เราพูดได้ว่า哥哥喝茶哥哥喝茶
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้เรียนการใช้ประโยคกันไปแล้ว วันนี้เราซื้อก็จะฝากงานให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า再见。